มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวอวดโมเมนต์ถูกรางวัลที่ 1 รับเงิน 12 ล้าน พอถามได้เลขจากไหน ขอฮาวทูหน่อย คำตอบทำคนทึ่งหนักมาก กลายเป็นไวรัลที่เรียกเสียงฮือฮาบนโลกออนไลน์อย่างมากนะคะ หลังจากมีสาวผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งทำการโพสต์คลิปเมื่อ 5 วันที่ผ่านมาค่ะ เป็นการอวดโมเมนต์ถูกรางวัลที่ 1จำนวน 2 ใบ จากลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ผ่านแอปเป๋าตังพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ไอสาวที่เธอเห็นแล้วจึ้ง มันถูกรางวัลที่ 1 เหมือนเราเปล่า พร้อมกับเปิดภาพแคปจากแอปให้เห็นชัดๆนะคะ ในการถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1จำนวน 2 ใบรับเงินรางวัลไป 12 ล้านบาท งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 โดยมีการขึ้นเงินรางวัลผ่านแอปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนที่มาของความเฮงในครั้งนี้นะคะ เรียกว่าใครรู้เป็นต้องทึ่ง เมื่อสาวผู้โชคดียกความดีความชอบให้กับคุณพ่อที่ทำถึงมาก มาเข้าฝันคุณแม่พร้อมเขียนเลขให้เลย 6 ตัวตรงๆ แต่ที่เธอซื้อลอตเตอรี่ไว้มีเพียง 2 ใบ เพราะตอนที่ซื้อมีเลขชุดนี้ในแอปเหลือแค่ 2 ใบสุดท้ายค่ะ ในส่วนของการขึ้นเงินรางวัลเธอบอกว่าสามารถขึ้นเงินผ่านแอปได้เลย โดยมีเงินเข้าในช่วงเย็นวันที่ประกาศผล ทางแอปหักภาษีเรียบร้อย 1.5% คือหักไป 180,000 บาท จากเงินรางวัล 12 ล้านบาท อย่างไรก็ตามได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเช่น คุณพ่อสุดมาก นี่แหละตัวพ่อ ไปแล้วคนอยู่ข้างหลังยังสบาย พร้อมค่ะ 1 สิงหาคมนี้ เตรียมเล่นคอนเทนต์นี้ขอ how to หน่อยค่ะ ซึ่งเจ้าของโพสต์เข้ามาตอบกลับว่าคงต้องไปถามคุณพ่อเราแล้วล่ะ พอดีคุณพ่อมาเข้าฝันคุณแม่แล้วบอกเลข 6 ตัวเป๊ะเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ